สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมในทุกๆวันนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำพาสต้าผัดขี้เมาหมูสับค่ะ แล้วมาม่าก็มาแชร์วิธีการทำผัดยังไงให้อร่อย ผัดยังไงให้ซอสชุ่มฉ่ำ แล้วก็เส้นเหนียวนุ่มน่าทานแบบนี้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมในส่วนของกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกแดงจินดาค่ะ เราจะนำมาปั่นผสมรวมกันหรือว่าตำก็ได้นะคะ จำนวนของพริกกับกระเทียมเพื่อนๆปรับเอานะคะ ตามความชอบได้เลยค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมเครื่องปรุงกันไว้ก่อนนะคะ มาม่าจะใช้เป็นน้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนครึ่งค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสอีก 1 ช้อนค่ะ แล้วก็น้ำปลาประมาณครึ่งช้อนค่ะ ซอสหอยนางรม 2 ช้อนค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ ประมาณ 4-5 ช้อนค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะชิมรสในขั้นตอนนี้เลยนะคะ ให้ถูกใจของเพื่อนๆเลยค่ะ รับรองว่าทำออกมาแล้วอร่อยแน่นอนนะคะ จากนั้นขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของแป้งข้าวโพดก็ประมาณ 1 ช้อนนะคะ จากนั้นก็เติมผสมน้ำลงไปสักประมาณ 2-3 ช้อนค่ะ คนผสมให้แป้งข้าวโพดละลายดีนะคะ แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของหมูสับค่ะ มาม่าจะนำมาลวนเอาไว้ก่อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็นำหมูสับที่เตรียมเอาไว้เนี่ยใส่ลงไปเลยนะคะ จำนวนมากน้อยก็แล้วแต่จำนวนของพาสต้าที่เพื่อนๆจะทำวันนี้ด้วยนะคะ ปรับเอานะคะตามความชอบได้เลยค่ะ พอผัดไปสักครู่หนึ่งนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปพอประมาณค่ะ เพื่อให้หมูของเราเนี่ยรวนได้ง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ สักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้หมูสับของเราเนี่ยมีรสชาติค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูสับของเราเนี่ยจะสุกดีค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ ใช้ได้แล้วเราก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราจะมาต้มเส้นพาสต้ากันนะคะ ตั้งน้ำพอประมาณค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อย ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ ตั้งจนน้ำเดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเส้นพาสต้าเนี่ยใส่ลงไปค่ะ เราจะใช้เวลาต้มอยู่ที่ประมาณ 8-9 นาทีค่ะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นภาชนะที่มีปากกว้างนะคะ เพื่อจะให้เส้นพาสต้าของเราเนี่ยไม่หักแล้วก็ไม่งอนะคะ ในระหว่างการต้มก็หมั่นคนอย่างสม่ำเสมอเพื่อไม่ให้เส้นพาสต้าของเราเนี่ยติดกระทะนะคะ พอต้มจนครบเวลาแล้วเราก็ตักขึ้นค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำสักครู่หนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปใส่ในน้ำเย็นทันทีค่ะ เพื่อจะได้หยุดความร้อนนะคะ จากเส้นพาสต้าของเราค่ะ เขาจะได้เวลานำไปผัดเนี่ยเขาจะไม่เละนะคะ เราจะแช่น้ำอยู่ที่ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ จากนั้นก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางค่ะ ก่อนจะใส่น้ำมันพืชนะคะ แนะนำว่าให้ตั้งกระทะจนร้อนจัดก่อนค่ะ จึงใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ เวลาเราผัดเส้นเนี่ยเขาจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็นำพริกกับกระเทียมลงไปผัดให้หอมก่อนค่ะ พอผัดจนพริกกับกระเทียมหอมดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมในส่วนของหมูสับที่เรารวนเอาไว้นะคะ ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นมาม่ามีฮอทดอกนะคะ ที่เหลืออยู่ในตู้เย็น1ชิ้นค่ะ มาม่าก็จะหั่นแล้วก็ใส่ตามลงไปด้วยเลยนะคะ ผัดผสมให้พอเข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำซอสที่เราปรุงเอาไว้นะคะ ใส่ตามลงไปได้เลยค่ะ เนื่องจากเราปรุงน้ำซอสนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติเป็นที่พอใจแล้วเนี่ย เวลาเรานำไปผัดนะคะ ก็รับรองว่าผัดออกมาแล้วนะคะ ต้องอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ เราจะผัดให้มีน้ำพอประมาณนะคะ เพื่อจะเอาไว้เคลือบเส้นของเราค่ะ พอผัดจนพอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำผสมแป้งข้าวโพดของเราใส่ลงไปค่ะ เพื่อให้มีความข้นเหนียวสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเส้นพาสต้าของเราใส่ตามลงไปค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยทำให้ตัวน้ำซอสของเรานะคะ เคลือบเส้นพาสต้าของเราทุกเส้นเลยค่ะ ทำออกมาแล้วก็ดูชุ่มฉ่ำแล้วก็น่าทานด้วยค่ะ เนื่องจากเรากะปริมาณน้ำซอสเป็นอย่างดีนะคะ ก็จะทำให้ตัวของพาสต้าของเราเนี่ยผัดออกมาแล้วไม่แห้งเกินไปด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำตัวใบมะกรูดเนี่ยใส่ตามลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ เสร็จแล้วก็เติมใบกะเพราหรือว่าใบโหระพาก็ได้ค่ะ มาม่ามีแต่ใบโหระพานะคะ จากนั้นเติมพริกหวานลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีในส่วนของ พริกไทยอ่อนด้วยก็จะยิ่งดีนะคะ ก็จะยิ่งน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ผัดจนกว่าใบโหระพาของเราเนี่ยจะสุกดีนะคะ น้ำซอสแห้งแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ สังเกตว่ามาม่าจะผัดแบบตะล่อมตะล่อมนะคะ ไม่ได้ขยี้นะคะ เส้นของเราก็จะออกมาเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ ดูน่าทานมากๆเลยค่ะ ในตัวส่วนของเส้นพาสต้านะคะ ก็ดูชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็สีสวยน่าทานด้วยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ มาม่าขอขอบคุณทุกกำลังใจทุก Subscribe แล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่เพื่อนๆมีให้กันล่วงหน้าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจ มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ